I wanna be.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Atchariya Yamsri ค่ะ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สามหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าห้า คณะโบราณคดีค่ะ เพลงที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือเพลงกริดของ Lily Chou Chou เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ All About Lily Chou Chou คือภาพยนตร์สัญชาติญี่ปุ่นที่ออกฉายในปี สองพันหนึ่ง ค่ะ กำกับโดยผู้กำกับชุนจิ อิวาอิ กริดนะคะ เป็นเพลงป๊อปหวานเศร้าที่ระเบิดขึ้นมาในช่วง end credit ของหนัง ซึ่งจะปรากฏภาพของบรรดาหนุ่มสาวในเรื่องกำลังยืนโงนเงนอย่างโดดเดี่ยวในทุ่งข้าวค่ะ แล้วก็ทุกคนต่างสวมหูฟังและคล้ายว่าพวกเขากำลังกักขังตัวเองอยู่ในภวังค์ กริดเนี่ยเป็นเพลงที่เสมือนเป็นตัวแทนของเสียงที่สั่นสะเทือนอยู่ในใจของเหล่าวัยรุ่นผู้เจ็บปวด วัยรุ่นที่ต้องเกิดมาบนโลกนี้อย่างไม่สมยอม ถูกกักขังในกรงปลอมๆ แล้วก็เฝ้าฝันว่าสักวันพวกเขาจะได้เป็นอิสระค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยกริดเนี่ยก็หมายถึงการร่อน ซึ่งฉากหนึ่งในหนังก็จะแสดงให้เห็นตัวละครตัวหนึ่งเหม่อมองไปยังว่าวบนท้องฟ้าด้วยความหวังว่าตัวเองจะได้ร่อนไปบนฟ้าเหมือนกับว่าวอย่างอิสระในสักวัน ทว่าเรื่องเศร้าก็คือว่าวเนี่ยไม่เคยเป็นอิสระเลย แล้วก็การร่อนของมันเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยเชือกอยู่เสมอ ก็ไม่ต่างอะไรกับอิสระของหนุ่มสาวในเรื่อง สิ่งที่ประทับใจในบทเพลงกริดนี้ก็คือเป็นเพลงที่เราฟังครั้งแรกเรารู้สึกเหงา เศร้าแล้วก็โดดเดี่ยว พอได้ลองตีความลึกๆดูเนี่ย เราก็จะรู้สึกถึงความทุกข์และปัญหาของวัยรุ่น ซึ่งนักร้องและดนตรีประกอบสะกดผู้ชมผู้ฟังได้อย่างอยู่หมัดเลยค่ะ เป็นเพลงที่ติดหูมากๆ แล้วก็ตีความได้ง่าย ขอบคุณมากค่ะ
I wanna be.